เวลาเรามาภาวนาต้องตั้งใจจริงๆไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าทำ ต้องตั้งจิตตั้งใจว่าเราจะมาสร้างความดีอย่างที่เรามาวัดมาวา ทำบุญทำทาน เราก็ต้องอาศัยความตั้งใจ และทำให้มันลดลงไป ในการภาวนาก็เช่นเดียวกันเราจะตั้งใจอยู่กับลมหายใจเข้าออกตั้งใจให้มันสบายด้วยแต่งลมเป็นที่พอใจของเรา ทดลองดูร่างกายของเราในขณะนี้ต้องการอะไรต้องการลมยาวหรือลมสั้นลึกตื้นเร็วช้าหยาบละเอียดอย่างไรเป็นที่สบายของเราที่แช่มชื่นของเราแล้วก็เอาแบบนั้น นี่เพื่อจะรักษาความตั้งใจเดิมของเรา เพราะที่เราตั้งใจนี่เพราะอะไรเพราะจิตใจของเรามันมันหลายจิตหลายใจ ใจที่อยากจะคิดเรื่องอื่นอื่นก็มี บอกไม่ไหวไม่ไหวทำไม่ได้มันก็ว่าไปของมัน เราเชื่อพวกนั้นไม่ได้หรอก ก็เขาจะพาเราในทางที่ไม่ดี เราก็ต้องสอนตัวเองว่าเราอยู่กับลมหายใจเข้าออกมันดีนะใจก็รับความสบายด้วยแล้วก็ฝึกนิสัยว่าควบคุมตัวเองได้ นี่ถ้าใจของเราควบคุมตัวเองไม่ได้เราก็แย่อย่างพระพุทธเจ้าบอกไว้ อัตตาหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งของตน จะหาใครที่ไหนมาเป็นที่พึ่งของเราได้ ทีนี้ถ้าหากว่าตนเองมันยังควบคุมตัวเองไม่ได้มันก็จะเอาที่พึ่งที่ไหน ถึงจะเถอพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งแต่ถ้าหากว่าจิตใจของเราควบคุมตัวเองไม่ได้มันก็อย่างนั้นอ่ะ ดีบ้างไม่ดีบ้างกลับไปกลับมา ความดีของเราไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอัน เพราะเราไม่รักษาความตั้งใจเดิมที่ดี เมื่อมีความตั้งใจที่ดีต้องรักษา นี่เราก็พึ่งตัวเองได้ เราจะมีการภาวนาเรียกว่าเจริญคุณธรรมในจิตใจของเราที่จะช่วยเหลือ ให้ใจของเรายินดีที่จะอยู่ยินดีที่จะศึกษา ยินดีที่จะอบรมเพราะมันเห็นคุณค่าขึ้นมา ว่าเป็นสิ่งที่ดีจริงๆเราไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ตัวเองไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครๆเท่านั้น ยิ่งอยู่ที่นี่นานถ้านานเข้านานนานเข้าก็ยิ่งรู้เรื่องของตัวเองได้ แก้ไขเรื่องของตัวเองได้ เพราะฉะนั้นเมื่อเราตั้งใจแล้วให้มันตั้งอยู่นั่นนะอย่าให้มันล้ม ทำทำคลอนแคลนก็ให้มันเสริมขึ้นมาให้มันมั่นคงขึ้นมาภายใน เราจึงจะอยู่ในโลกนี้ได้โดยไม่หลงโลกเขา เราจึงจะเป็นที่พึ่งของเราได้ เพราะเราสร้างคุณธรรมของที่พึ่งภายในจิตใจของเราได้